การ์ตูนคัมภีร์ธรรม เหตุต้นผลกรรม สูงศักดิ์ร่ำรวยด้วยกำหนด ซึ่งทั้งหมดต่างสร้างมาแต่หนหลัง ผู้ใดรู้รักษาไว้เป็นกำลัง จะมั่งคั่งงามวิลาสทุกชาติไป เหตุใดชาตินี้เป็นหนวกใบ้ ผลจากชาติก่อนด่าพ่อแม่พูดหยาบคาย เหตุใดชาตินี้จึงหลังโก่งค่อมคด ผลจากชาติก่อนยิ้มเยาะนักพรตคนไหว้พระ เหตุใดเป็นม้าวัวควายในชาตินี้ ผลจากชาติก่อนเป็นหนี้ไม่จ่ายคืน เหตุใดชาตินี้สุขภาพดีไร้โรคภัย ผลจากชาติก่อนบริจาคยาช่วยคนไข้ เหตุใดยากจนไร้ญาติขาดมิตร ผลจากชาติก่อนใจร้ายไม่ลดลา เหตุใดถูกวางยาฆ่าให้ตาย ผลจากวางลอบไซกั้นขู่ของยาเบื่อปลา เหตุใดเลี้ยงลูกไม่ได้ซ้ำขี้โรค ผลจากชาติก่อนจิตพยาบาทคาดแค้นใครเขาไว้ เหตุใดตาบอดมืดมน ผลจากชาติก่อนชอบดูหนังสือหยาบลามก เหตุต้นผลกรรม เหตุใดเกิดชาตินี้ปากแหว่งจมูกโหว่ ผลจากชาติก่อนชอบนินทาว่าร้ายพูดไม่ดี เหตุใดชาตินี้โรคมากลำบากกาย ผลจากชาติก่อนเห็นใครวอดวายนึกยินดี เหตุใดชาตินี้เกิดมาเป็นหมูหมา ผลจากชาติก่อนเจตนาหลอกลวงคน เหตุต้น ผลกรรม เหตุใดชาตินี้ถูกจองจำ ผลจากชาติก่อนเห็นใครอันตรายไม่คิดช่วย เหตุต้นผลกรรม เหตุใดชาตินี้น่าสงสารต้องอดตาย ชาติก่อนเยาะหยันด่าขอทาน เหตุต้น ผลกรรม เหตุใดชาตินี้เกิดมารูปชั่วต่ำเตี้ย ผลจากดูถูกคนรับใช้เมื่อชาติก่อน เหตุใดชาตินี้ต้องอาเจียนเป็นโลหิต ผลจากชาติก่อนใส่ไคล้ยุแหย่คน เหตุต้น ผลกรรม เหตุใดชาตินี้หูหนวกไม่ได้ยิน ผลจากชาติก่อนปิดใจไม่เชื่อพระธรรมคำสอน เหตุต้น ผลกรรม เหตุใดชาตินี้เป็นโรคเรื้อนแผลเน่าเรื้อรัง ผลจากชาติก่อนทำร้ายทารุณสัตว์ไม่ปราณี เหตุต้น ผลกรรม เหตุใดกลิ่นตัวแรงน่ารังเกียจ ผลจากชาติก่อนอิจฉาริษยาใครดีเกินหน้า เหตุต้น ผลกรรม เหตุใดชาตินี้ต้องแขวนคอตายเพื่อใช้กรรม ผลจากชาติก่อนทำผู้อื่นเสียหาย ตนได้ดี เหตุต้น ผลกรรม เหตุใดชาตินี้จึงอ้างว้าง ต้องเป็นม่าย ผลจากชาติก่อนใจร้ายไม่รักลูกเมีย เหตุต้น ผลกรรม เหตุใดต้องเจ็บปวดเพราะไฟไหม้ฟ้าผ่า ผลจากชาติก่อนใส่ไคล้คนบวชเรียน เหตุต้น ผลกรรม เหตุใดถูกงูขบเสือกัดทำร้ายเอา ชาติผลจากชาติก่อนก่อภัยสร้างศัตรู เหตุต้น ผลกรรม เหตุใดสร้างข่าวลือทำลายใครต่อใคร จะต้องตายเพราะถูกคนวางยา